สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่เกม Dragon Ball Z Dokkan Battle กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีตู้ตัวละครใหม่เข้ามาแล้วนะครับ นั่นคือตู้ Worldwide ของ Cooler Final Form กับ Goku Super Saiyan นะครับผมก็มาแล้วนะครับ ตู้ที่หลายๆคนรอคอยนะครับผม และก็ก่อนที่จะไปเริ่มเปิดการเปิดกาชากันเนี่ย คือผมตั้งแผนไว้ว่าผมจะเล่นด่าน Red Zone ของฟรีเซอร์กับ cooler ให้เสร็จก่อน แล้วค่อยเอาคลิปนี้ลงที่หลังนะครับผม แต่เนื่องจากว่าผมเล่นด่าน Red Zone ของฟรีเซอร์ไม่ผ่านสักทีหนึ่งผมก็เลยต้องเอาคลิปนี้มาลงก่อนนะครับผม ซึ่งหลังจากนี้ที่ผมจะลงคลิปของ cooler กับฟรีเซอร์ไปเนี่ยเพชรผมยังประมาณอยู่ประมาณนี้อยู่นะอยู่ประมาณ สี่ร้อยสิบเก้า เนาะถ้ายังไงยังไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปเล่นให้ผ่านแหละเดี๋ยวก็มาอัพลงให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมอ่ะมาเรามาดูตัวละครอย่าง cooler Final Form กันดีกว่านะครับผมว่าเขาแข็งแกร่งสักแค่ไหนกันเชียวนะฮะ มาซึ่ง cooler เนี่ยเป็น lead ของ Terrify of Conqueror กับ Movie Boss นะครับผม ซึ่งจะได้ boost เพิ่มเนี่ยถ้าเป็น tag ของ Transformation Boost เนาะก็จะบวกบวกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เนาะอ่ะมา Activate once only นะครับผมก็คือเริ่ม turn มาก็คือ Run Additional Attack และ Medium Chance ที่เป็น Super Attack for สาม turn นะครับผม ถ้ามีเพื่อนเป็น Terrify of Conqueror Ally on the Team นะ เมื่อเริ่ม turn นะครับผมจะได้คีบวกห้า Attack and Defense บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกคีอีกหนึ่งคลีนะครับ แล้วก็ Attack กับ Defense ต่อ สิบ รอบ ต่อทุกครั้งที่ใช้ Super Attack หรือใช้เอ้ยต่อทุกครั้งในการโจมตี ก็เยอะนะ เยอะบวกเยอะอยู่ ก็คือบวกได้สูงสุดคือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ กับตัวละครตัวนี้นะครับผม แล้วก็มีโอกาสที่จะ run additional สอง รอบอีกด้วยนะครับ ซึ่งมีโอกาส medium chance ที่จะเป็น Super Attack แล้วก็ run additional super attack starting for the turn with further perform is take แล้วก็หลังจากที่ทำการโจมตีไปแล้ว สิบ รอบเนี่ย จะการันตีแน่นอน Super Attack นะครับผมคือถ้าได้ additional ปุ๊บมันจะเปลี่ยนไปให้เป็น Super Attack ทันทีเลยนะครับผมซึ่งมันจะโคตรแรงเลย เนี่ย cooler ก็คือโคตรเฟี้ยวฟ้าวแล้วก็ปิกโกโลตัวใหม่เนาะเป็น lead Movie Hero แล้วก็เป็น support Movie Hero Movie Hero ด้วยนะครับ กับปิกโกโลตัวนี้ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้แย่เลยนะครับ แล้วก็มีโกคูนาเมกเบจิต้าหกปีบูฮัง แล้วก็โกคูกับโกฮังตัวนี้ แล้วก็โกโกคูซูเปอร์ไซยาสามแล้วก็โกคู อี ซี เอ แล้วก็โกฮัง แล้วก็ cooler อ่ะคือตัวละครพวกนี้นี่นี่คือแบบดีทั้งนั้นนะครับ ตัวละครพวกนี้คือใช้งานได้ทั้งนั้นเลยนะฮะ ก็แล้วก็มีตู้ของตู้ใหม่นะครับผม Legendary Summon Carnival นะครับ แล้วก็มีเหรียญใหม่มาด้วย ซึ่งเหรียญนี้ก็แลก แอล อาร์ ได้นะครับผมจากร้านป้าป้าป่านะ เรามาดูตัวละครของโกคูกันดีกว่านะครับผมว่าเขาแข็งแกร่งสักแค่ไหนกันเชียวนะครับผม เป็น lead Powerful Comeback นะครับผมคีบวกสาม Happy Attack Defense บวก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เริ่ม turn นะครับผมคีบวกห้า Attack Defense บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตีเข้าทุกสี และเมื่อได้รับ เออไม่ใช่สิ เมื่อได้รับตีนจะเพิ่ม Defense อีก ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บวกคีบวกหนึ่ง Attack บวก ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อการรับโจมการโจมตีทุกรอบเนาะ แล้วก็การ All Attack เมื่อเลือดมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะทำจะทำให้ตัวละครตัวนี้ติด Revival นะครับผม ถ้าสมมุติว่า เออ ก็นั่นแหละ ยังไงดีอะไอ้ระบบร่างก็แบบ ถ้าจำถ้าประมาณหนึ่งก็น่าจะแบบประมาณว่าติด Revival ปุ๊บ ก็จะทำให้ติดตีติดคีย์ได้เลยนะตัวเนี้ย ก็แข็งแกร่ง แล้วก็มีโกฮังกับทรังโวจิต้ากับโกคู โกคูเหงือก โกคูก็อต โกคูสามฟีฟู และ cooler อี ซี เอ อย่างก็มาแล้วนะครับ ตัวนี้จะ อี ซี เอ ได้นะ ทาวเซอร์โกคูตัวนี้มูวี่แล้วก็หมดแล้ว ก็เป็นตัวของตัวละครที่ผมมองว่าเก่งมากๆเลยนะครับของทั้งคู่เนาะ ในคลิปนี้เอาใครก่อนดี ในคลิปนี้เรามาเปิดหา cooler ก่อนละกันนะครับผม และคลิปหน้าเราจะมาเปิดโกคูกันนะครับ อ่ะ เราจะเปิดแค่ cycle เดียวนะครับผม เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเพชรจะพอหรือเปล่า เอาแค่ cycle ก่อน เอาแค่หนึ่ง cycle ก่อนละกันนะครับ กับ cooler เนาะ มา ก็แน่นอนหวังไว้อย่างสูงว่า cooler จะออกให้ผม แต่ถ้าหวังไว้ในใจเล็กๆอ่ะ ก็ขอพิโกโลด้วยนะครับ พิโกโลข้างตู้เนี่ย ก็แข็งแกร่งนะครับ ไม่ใช่กากเลยนะ เพราะว่ามีโอกาสการ all attack ด้วยไง แล้วก็แบบดูดิ buff แบบ movie hero แล้วมันดีโคตรเลยอะทั้งถึกทั้ง buff ทั้งเก่งนะครับพิโกโลตัวนี้ไม่ได้กากเลยอะ อ่ะมา multi แรกออกเข้าเลยได้ไหมขอเซนโอเซนโอโผล่ของฟ้าสีฟ้าโผล่คือกูขอแค่นี้เลยเว้ย มาจริงๆ เชี่ย combination เลยว่ะ ดูดิ โอ้โหเขาพูดได้มาก มาเว้ย multi แรกก็ combination แล้วนะครับผม ก๊อตแดงก๊อตแดง โอ้ยก๊อตสามเอ้ยก๊อตสามเซตสามอะไรวะ มา ตัวอะไรเอ่ย อย่างน้อยก็ได้ combination นะ แชนจิงฮัง โอ้ยนี่ใช่ไหม โอ้กูเรียบร้อยเลย แต่เดี๋ยว อี ซี เอ ได้นะครับผม เดี๋ยวก็เก่งแล้ว เฮ้ย ขอบคุณมาก รีคูม รีคูมเกาโด ขอบคุณมาก ได้อยู่นะครับ อ่ะ ถือว่าได้ ถือว่าได้ เพราะว่าผมยังไม่มีเขานะ เขาก็ค่อนข้างเก่งนะครับผม ตัวนี้นะ เป็น support กินนิวฟอร์ด้วยนะ ไม่ได้แย่ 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 แต่ อ่ะ มาทำไมวะ ทำไมอ่ะ กูรู้มึงอย่างเนี่ย คำถามคือกูรู้มึงอย่าง นั่นสิ เอ รู้ยังวะ เช็คแป๊บหนึ่งนะครับผม เรียบร้อย ลุงมาแล้ว โอ้ย อย่างเศร้าเลย แล้ว แล้วเทียนจิงฮังอยู่ไหนวะ เทียนจิงฮัง เทียนจิงฮัง นี่ โอ้โห Rainbow Star ซะด้วยพี่น้องฮะ อีกแล้วเหรอ อยู่ๆก็ลุงเฉย โอเค อ่ะ multi แรกเมื่อกี้ก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดมาก ได้ตัวละครมาอย่างเกาโดกับรีคูมา แต่ขอ cooler ได้ไหมวะ นะ จริงๆ cooler เลย ไม่มี combination อีกแล้วโอ้ เฮ้ย give it to me now blue เชียโตะไอ้สัตว์ โอ้โหถ้ามึง blue นะมีสิทธิ์ลุ้นมากแต่วิจิโตะโอ้โหอะไรวะ วิจิโตะเอ้ย มาดีนะแต่ขอ blue ได้ไหมวะ cooler มาจบเลย มาจบเลยนะ cooler โอ้ยโกนาเมก โอ้โห โกนาเมกว่ะ อุ้ยพิโกโลอุ้ยเชดโดได้อยู่ได้อยู่ โอเค ก็ได้พิโกโลไม่น่าเกลียดนะ multi นี้ก็ไม่น่าเกลียดก็ถือว่าได้อยู่เหมือนกันแต่กูขอ cooler ได้ไหมวะบางทีอะนะกูขอร้องจริงๆขอ cooler multi นี้แหละ cooler ต้องออกให้ผมนะครับผมนะนะจริงๆอย่าเกลือเลยได้โปรดละ โอ้โหไม่มี combination โอ้เกลือใช่ไหมอย่างเงี้ย โอ้เรียบร้อยนะครับ เอ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห แต่แต่มันไม่น่าเกลียดนะเอาจริงๆสอง multi เมื่อกี้มันไม่น่าเกลียดเลยแต่ multi นี้มันโคตรน่าเกลียดเลยวะ จะมาเกลืออะไรตอนนี้เฮ้ย โอ้โหแล้วตัวละครแบบใช้งานไม่ได้ โอ้โห อ่ะนี่คือ multi สุดท้ายในคลิปนี้นะครับผมกับตู้ cooler นะแล้วคลิปหน้าเราก็จะมาเปิดโกคูกันต่อนะครับผม อย่านะมึงอย่านะมึงอย่าเกลือนะ โหบู โอ้โห ถามมาได้ว่าเกลือไหมเกลือสิชยะหนึ่งให้อีกต่างหาก โอ้โห my god อะไรวะ ไม่แฟร์เลยอ่ะ อ่าและตัวงานอ่า แล้วตัวมึงใช้ได้ไหมมันก็ใช้งานไม่ได้ไง ฮะเวจิต้าก็อดบลูสีแดงอยู่นะ โอ้เพิ่งสองเส้นทาง แต่ละตัวที่ได้มาใช้งานได้ไหมมันก็ใช้งานไม่ได้ไงเฮ้ยแล้วจะเอามาให้ทำไมฟะ แต่โกโกนาเมกเนี่ยใช้งานได้แน่ๆบอกกันเลยยังมีงานได้ใช้อีก แต่แบบ ไม่เอาดีเฮ้ยไม่ได้ดิวะ มันไม่ได้ป่ะอย่างเงี้ย เอาคีย์เลยเพราะว่า additional มีในตัวอยู่แล้ว อาบวกคีอาบวกคี กูมีคีห้าด้วยนะหวะใช่ โอ้คีสี่กูมี เอ้ยเดี๋ยวค่อยใส่แล้วกัน เชี่ยคลิปนี้เกลือ โอ้ยท่านผู้ชม cooler แต่ cooler เกลือใช่ไหมเดี๋ยวคลิปหน้าโกคูต้องไม่เกลือนะเว้ย หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมท่านผู้ชม โอเคนะครับ งั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ